สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับก็วันนี้เราอยู่กันในค่าย PG ครับฝากกลุ่มเฮงๆกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วเราคือเพื่อนกันก็มีคุณกล้วยบินครับเหมือนจะเอายุทธไปให้เล่นนะแต่ว่าไม่ได้เล่นครับ คือเบี้ยหมดซะก่อนนะเผลอกดเพลินไปหน่อย ก็มีเพื่อนๆแล้วครับแชร์หน้าเกมกันเกมไหนไปได้ไปดีเกมไหนเสียก็สามารถลงได้เลยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อนๆในกลุ่มกัน เอามาเรากลับเข้าประเด็นครับวันนี้ผมเช็คแปะเล่นได้หรือดำครับ ทุกวันนะเข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมเริ่มที่ทุน155ครับเริ่มจากเปิดโทโบแล้วก็เบ็ดทิ้งครับผมท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเล่นจบนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงด้วยนะครับในกลุ่มว่าเกมแปะเล่นได้หรือเสียครับ มาครับเราเช็คล่าง1บน1ครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ง่ายๆก็คืออย่าให้ใกล้เข็มม่วงก็พอครับเราพยายามดูเข็มบนที่หมุนๆอยู่ฮะท่านผู้ชมครับหมุนๆอยู่ โดนว่ะ เวเนอร์ <laughs> หมายเลขโดนครับท่านผู้ชมครับอ้าวเราแก้เกมกันไปครับรอบนี้ผมขอหมุนล่างก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชมฮะ นะเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เล็กน้อยไปครับหมุนล่างต่อ ข้างล่างว่าไงโอเคครับเล่นได้สวยครับ คือเราพยายามครับดูที่เข็มดำเนี่ยที่มันหมุนไปหมุนมาอย่าใกล้เข็มม่วงก็พอครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ดูกันไปนะ โอเคสวยฮะ คูณ18ไป ยิงยาว แบบนี้ยิงยาว20ครับมาตันแน่นอนสวยครับท่านผู้ชมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ก็อย่าลืมนะครับกลุ่มเฮงไทม์คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลย ผมก็จะเอาไปลงนะครับว่าแปะเล่นยังไงโอกาสการจ่ายไปทางไหนครับหมุนดำหรือหมุนล่างอะไรประมาณนี้นะ คูณ20เพิ่งมาดอกสุดท้ายนะ <laughs> เมื่อกี้โมอยู่ก็ไม่ได้ดูครับผมท่านผู้ชมฮะ มา ดอกสุดท้ายช่วยชีวิตเราเอาไว้นะครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหเราไม่ได้ดอกนี้เจ๊งนะ โอเค198ครับ สวยงามก็กำไรครับเราซื้อ ทุนไป50มา เราไม้ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้หมุนล่างรอบนี้ขอเป็นหมุนบนก็แล้วกันครับแต่ว่าผมเช็คล่าง1บน1ก่อนนะ ไปครับ จัดไปต่อครับท่านผู้ชมครับเช็คล่าง1บน1เพื่อความชัวร์เล่นต่อเล่นต่อไม่ได้ครับลายล่างโอ้โหพอดีเหมาะจ่อนะ คือที่บอกไปว่าจะเล่นบนได้เล่นบนจริงครับท่านผู้ชมฮะ คือลายล่างนี่แบบเข็มม่วงใกล้จะจัดเลยฮะ ไปครับเราไหลข้างบนข้างบนชิวไปครับท่านผู้ชมครับดูดิ วันนี้ไม้เลขดำครับไม้2ไม้3ติด ไปคูณ18ต้องมาแล้วเพื่อน นะ สวยครับคูณ20ไปตันตันฮะรอบนี้ เอาเว้ย เอาเว้ย มาว่าแปะวันนี้หมุนตันครับทั้งบนทั้งล่างแต่อย่างละรอบนะแยกกัน <laughs> ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวแยกน้ำครับ <laughs> ไป ลุยกันครับคูณ10น้อยไปหน่อยแต่ว่าสปินนี่เราเป็นโหลเลยฮะท่านผู้ชมครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับโอกาสการจ่าย ไม้ที่3รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมฮะ คือเราต้องเน้นแปะนอนนะเน้นจำนวนเยอะๆเอาไว้ครับ <laughs> ตัวคูณน้อยไปนิดนึงคูณ10ไปครับ โอเคมาแล้วครับ1ดอกกว่าจะมาได้มายากมาเย็นครับ ปึ๊บ ยังไงเล่าน่าจะเท่าทุนไหมทุกคนเนี่ย ดูไปดูมา น่าจะเท่าทุนครับ สุดท้ายแถมอีกไหม แถมอีกไหมเล่าโอ้โหไม่แถมอ่ะ สรุปสำหรับวันนี้ไม้แรกดำไม้2ไม้3ติดครับ คูณ20แล้วก็20สปินรอบที่3ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุน100ทุน260นี้เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบที่2ครับกับเกมอะไรรอชมได้เลยครับท่านผู้ชมฮะ